จิตใจของคุณในตอนนี้นะคะ งดงามขนาดไหนขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาจากคลิปแรนดอมนี่เป็นพลังงานของคนที่ชิลมากนะคะ ใช้ชีวิตแบบลันลานะคะ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าบางคนอาจจะท่องเที่ยวเดินทางใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ นอนดูท้องฟ้าภูเขาแม่น้ำอะไรประมาณเนี้ยดูสบายใจมากๆเลย ก็มาดูกันค่ะว่าถ้าพลังงานตรงนะ จิตใจของคุณในตอนนี้งดงามขนาดไหนนะคะ ขอดูหน่อย จิตใจของคุณในตอนนี้จะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา มีความจริงใจและเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ คุณรับฟังผู้อื่นนะคะ คุณเข้าใจว่าผู้อื่นเนี่ยมีความต้องการ มีความรู้สึกนะคะ แล้วคุณอะไม่ตัดสินใคร เพราะฉะนั้นจิตใจของคุณในตอนนี้มีความสวยสดงดงามเหมือนหัวใจที่ผ่านการขัดเกลามาอย่างดีนะคะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็น comfort zone นะคะ เป็นพลังงานบวกๆให้กับคน